วันนี้จะมาแนะนำส่วนประกอบของจักรยาน bmx นะฮะ ส่วนแรกเลยก็คือตัวถังนะฮะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเฟรมนะฮะ ตัวถังของจักรยาน bmx flatland นะ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ตัวถังความยาวตั้งแต่ สิบแปดจุดห้า นิ้ว ไปจนถึง ยี่สิบจุดห้า นิ้วอะฮะ ซึ่งต่างจาก bmx Street ตรงที่ว่า bmx Street จะใช้ ตัวถังค่อนข้างยาวนิดนึง อาจจะเป็นสักประมาณ ยี่สิบจุดห้า นิ้ว ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไป สาเหตุที่จำเป็นต้องใช้ตัวถังสั้นนิดนึงก็คือ เวลาเราเล่นท่าจักรยานเนี่ย เล่นท่า flatland เนี่ย การใช้ตัวถังสั้นหน่อยจะทำให้ปรับเปลี่ยนท่าง่ายแล้วก็คือ เปลี่ยนมือเปลี่ยนตำแหน่งรถง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เฟรมเฟรมที่ผมใช้นี่เป็นเฟรมยี่ห้อ Jungle Rider นะ ถัดมาจากตัวถังนะฮะ ก็เป็นเรื่องของแฮนด์นะฮะ จักรยานก็สามารถใช้แฮนด์ได้หลากหลายตามความชอบนะฮะ จะเป็นแฮนด์ทรงตัว V หรือแฮนด์เป็นตัว U ก็ได้นะฮะ มีให้เลือก ตามความชอบ ของนักขี่แต่ละคนนะฮะ องศาของแฮนด์ จะมีทั้งองศาเอนเข้าก็คือ sweep ภาษาอังกฤษเรียกว่า sweep ก็คือ ตัวนี้ตัวนี้ของแฮนด์แฮนด์ตัวนี้ของแฮนด์จะเอนเข้าไป หรือจะเป็นตรงๆก็คือ zero offset นะฮะ ส่วนของคอนะฮะ คอนี่ใช้สำหรับยึด แฮนด์กับตัวถังตะเกียบนะฮะ คอนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า stem นะฮะ สำหรับคอของ flatland นิยมใช้คอที่ค่อนข้างสั้นนิดนึงก็คือ สามสิบ มิล สี่สิบ มิลนะฮะ แต่นี่ของผมใช้คอ street นะยาวประมาณ ห้าสิบ กว่ามิล ห้าเซนกว่า ต่อไปตะเกียบนะฮะ ตะเกียบหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า fork สำหรับตะเกียบของ flatland นะฮะ นิยมใช้ตะเกียบที่เป็น zero offset นะฮะ ก็คือ จุดศูนย์กลางของ peg จุดศูนย์กลางของล้อ จะตรงกับแนวของตะเกียบพอดีครับ แลนนะฮะ มีให้เลือกตั้งแต่ ที่ทำมาแบบมี เดือยเบรกนะหน่อเบรกสำหรับใส่เบรกหน้า บางคันก็ตะเกียบบางอันก็ไม่มีมาเลยครับ ส่วนต่อไปก็คือที่เหยียบนะฮะใช้สำหรับเวลาเราเหยียบเล่นท่านะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า peg นะฮะ ตอนนี้นิยมใช้ peg ที่ทำจากอลูมิเนียมนะก็มีน้ำหนักเบา ส่วนล้อวงล้อนี่ฮะ ก็เป็นวงล้ออลูมิเนียมเหมือนกันนะ ตอนนี้ในท้องตลาดจะใช้ล้อ สามสิบหก ซี่ลวดนะส่วนใหญ่ อันนี้ของผม สี่สิบแปด ซี่ลวด เป็นล้ออลูมิเนียมและเคลือบโครเมียมนะหรือว่า บางทีเรียกกันว่าล้อประหลอดนะฮะต่อไปขาจานนะฮะ ขาจานนี่ ผมใช้ขาจานสามชิ้นนะฮะก็คือเราใช้ร้อยน็อตซ้ายแล้วก็ร้อยน็อตขวานะ ขาจานตัวนี้ทำจาก chromoly นะฮะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กกลวงนะฮะ เพื่อให้น้ำหนักเบา ก็บางคนอาจจะใช้ขาจานอลูมิเนียมทั้งแท่งก็ทั้งแท่งก็ได้สำหรับความยาวขาจานที่เราใช้เนี่ย ก็จะนิยมใช้ขาจาน ค่อนข้างสั้นนิดนึงก็คือหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร ส่วนขาจานในท้องตลาดจักรยาน BMX ทั่วไปจะมาความยาวประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเรื่องของใบจานนะ ตอนนี้ที่ใช้กันก็คือทำจากอลูมิเนียม สำหรับขนาดจำนวนฟันของแต่ละคนนะบางคนก็ใช้ประมาณสิบแปดฟัน หรือบางคนใช้ยี่สิบฟันแต่ของผมนี่ใช้ยี่สิบห้าฟันนะ หลักอานก็ทำจากอลูมิเนียมนะสำหรับ flatland นิยมตั้งหลักอานค่อนข้างสูงหน่อยฮะไม่เหมือนรถ street จะตำแหน่งเบาะอยู่ประมาณนี้ ถ้า flatland จะยกเบาะสูงหน่อยเพื่อให้เวลาเราเล่นท่าใช้มือจับ เบาะอะไรง่ายขึ้นนะครับส่วนล้อหลังนะฮะ รถ flatland นะฮะดุมหลังนะฮะ จะใช้ดุมที่เรียกว่า free coaster นะฮะ free coaster ก็คือปกติเนี่ยฮะจักรยานทั่วไปเวลาเรา ไหลรถถอยหลังนะฮะบันไดมันจะตีกลับมานะฮะ แต่ถ้าเป็นดุม free coaster เนี่ยฮะ มันสามารถฟรีได้ทั้งสองด้านเลย เห็นไหม รถสามารถเดินเดินหน้าถอยหลังได้โดยที่บันไดมันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนต่อไปส่วนของยางนะ สำหรับรถ flatland นะฮะ นิยมใส่ยางขนาด ไม่ใหญ่มากเหมือนรถ street นะฮะ สำหรับยาง flatland ก็ใช้กันตั้งแต่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดแปด ไม่เกิน สองจุดศูนย์ นะฮะ